อรุณสวัสดิ์กับวันที่ไม่เร่งรีบ ใช่แล้วครับ เดี๋ยวนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไร ติดต่อธุรกิจที่ไหน จะอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านก็ติดต่อทั่วโลกได้สะดวกสบาย เพียงแค่ปลายนิ้วคลิก
สวัสดีครับ ผม ที โอ ที Man ครับ ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี นอกจากจะทำให้เราสะดวกสบายและประหยัดเวลาแล้ว เรายังสามารถติดต่อสื่อสารกับคนทั่วโลกได้อย่างง่ายดาย สอดรับกับดิจิทัลไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ด้วยบริการที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น TOT hi-speed Internet บริการ Internet ผ่านสาย เอ ดี เอส แอล หรือ TOT Wi-Fi และ TOT Fiber to You บริการ Internet ความเร็วสูง ผ่านใยแก้วนำแสง หรือ เอฟ ที ที เอช สำหรับบริษัทหรือองค์กร เรามีบริการ TOT leased line Internet มีความเร็วให้เลือกตั้งแต่ สอง เมกถึง สิบ จิก
โครงข่าย ที โอ ที สำหรับสังคมดิจิทัล